อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ วันละแบแวละบัง อี พี พิเศษวันนี้นะครับผมพามาอยู่ในย่านของเมืองเก่า ย่านบางลำพูนั่นเองนะครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าที่นี่มีชุมชนมัสยิดที่เก่าแก่นะครับ เป็นอันดับแรกๆในกรุงรัตนโกสินทร์ นะครับซึ่งมัสยิดที่ผมพามาในวันนี้ก็คือมัสยิดจักรพงษ์ นะครับความพิเศษของวันนี้ก็คือมัสยิดจักรพงษ์นั้นจัดงาน เป็นครั้งแรกในรอบ สิบสี่ ปีด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าภายในงานมีอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะไปเที่ยวงานนะครับเรามาทราบประวัติคร่าวๆเกี่ยวกับชุมชนตรงนี้หน่อยดีกว่าโดยเฉพาะตัวมัสยิดนะครับบางอนัสพอจะทราบไหมครับผม
ครับผมเอ่อบางนัสเนี่ยได้ทำการสอบถามนะครับ
เสียงเป็นอะไรครับบางอนัส
คนในพื้นที่มาแล้วนะฮะ
เสียงเป็นอะไรครับ
ก็เราเวลาเล่าประวัติศาสตร์เราต้องจริงจังหน่อยนะ
อ๋อเชิญครับเชิญ
มัสยิดจักรพงษ์เนี่ยนะครับผมเป็นมัสยิดแรกนะครับที่อยู่ในเกาะรัตนโกสินทร์นะครับ
ครับ ฮะ
มัสยิดจักรพงษ์เนี่ยนะครับถูกสร้างครั้งแรกนะครับเดิมทีแล้วเนี่ยเป็นบาแลนะครับเป็นบาแลเล็กๆปกตินะครับในสมัยนั้นเนี่ยนะครับมีอิหมัมชื่อว่าอิหมัมอุมัรนะครับ
ครับ ครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยพอมาถึงรุ่นลูกนะครับก็คืออิหมัมอาลีเนี่ยนะครับได้ทำการขยายพื้นที่มัสยิดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นมัสยิดที่บริเวณนี้นะครับซึ่งมัสยิดนี้เนี่ยนะครับกำเนิดขึ้นมาเนี่ยพร้อมๆกันกับมัสยิดดารอซาดะห์บ้านของรัฐของเราเลยนะครับ
ครับ ครับ อืม เดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึง คือเดิมทีเนี่ยอิหม่ามอุมัรอุมารีเนี่ย สร้างเป็นบะแลสองชั้นโดยทำการวะกัฟที่ดินให้ด้วย
อืม
แล้วก็มาในสมัยลูกของเขาอิหม่ามอาลีอุมารีเนี่ย
อืม
บริจาคที่ดิน อีกเพื่อสร้างเป็นมัสยิดถูกไหมครับ
ใช่ ก็เหมือนกับว่าเวลาชุมชนขยายมากขึ้นนะครับการที่จะเดิมทีเนี่ยมัสยิดกับบาแลเนี่ยมันมันแตกต่างกันนะครับถ้าหากว่ามัสยิดเนี่ยสถานะมันก็จะอีกอย่างหนึ่งมันก็จะมีใหญ่กว่ามันก็จะมีการทำเสียงอาซานมันก็จะมีการละหมาดวันศุกร์นะครับแต่ส่วนของบาแลเนี่ยก็อาจจะไม่มีเรื่องนั้นอาจจะเป็นแค่ละหมาดห้าเวลาปกติ
ครับ ฮะ อืม อืมแต่ผมรู้มาว่าเมื่อก่อนเขาเรียกว่ามัสยิดตองปุ
ตองเลยนะ
ตองปุ
ตองปุ
ใช่เพราะว่าตองปุเนี่ยเป็นชื่อเดิมเป็นอีกชื่อหนึ่งของวัดชนะสงคราม แล้วก็มัสยิดกับวัดอยู่ใกล้กันก็เลยเรียกรวมๆกันว่ามัสยิดตองปุวัดตองปุ
อืม อ๋อ
อะไรเงี้ยครับ ภายหลังเนี่ยเขามาเปลี่ยนเป็นมัสยิดจักรพงษ์
อืม
นะครับเพราะว่าเป็นการเขาเรียกว่าเทิดพระเกียรติให้กับเจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถซึ่งเป็นโอรสพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
อื ม
ครับผม
ครับแต่ว่ามัสยิดตรงนี้เนี่ยเป็นมัสยิดที่อยู่ใจกลางเขตพระนครนะครับซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าในเขตพระนครเนี่ยจริงๆแล้วมีมัสยิดเก่าแก่เนี่ยอยู่หลายมัสยิดด้วยกันจริงๆไม่ไม่กี่หลังแต่ผมว่ามากมากกว่าสองมากกว่าสามมัสยิด
ไม่กี่หลัง ผมเท่าที่ผมทราบอ่าประมาณนั้นสองสามใช่ครับ
เออเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์ซีรีส์ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมให้หมดเลยว่ามัสยิดเก่าๆในกรุงเทพมีอะไรบ้างเผื่อกับเผื่อว่าคนมุสลิมที่อยู่ต่างจังหวัดก็ดีหรือเป็นเอ่อมุสลิมมุสลิมด้วยกันเองเนี่ยนะครับไม่ทราบนะว่าความเป็นมาของมัสยิดที่เก่าแก่ในบ้านเราเนี่ยในประเทศไทยเราเนี่ยมันมีมานมนานแล้วนะครับแล้วเขาก็อยู่กันอย่างเงี้ยกับชุมชนอยู่กันข้างวัดอยู่กันศาสนาหลายศาสนาอยู่ในพื้นที่เดียวกันเขาก็อยู่กันอย่างสันติได้นะครับ
ครับ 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 อ่าใช่ครับโอเคเดี๋ยวเราไปเที่ยวงานกันต่อดีกว่า
ครับ
ไปเลยครับไป ครับผมตอนนี้ผมอยู่กับเยาวชนที่มีความสามารถมากๆครับพวกเขาเรียกตัวเองว่าไกด์เด็กบางลำพูแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเจเจค่ะ เป็นไกด์เด็กบางลำพูค่ะ อยู่ภายใต้ชมรมเกสรลำพูค่ะ
อ๋อไกด์เด็กบางลำพูเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ
ก็ไกด์เด็กบางลำพูค่ะ จะมีหน้าที่ในการเล่าเรื่องค่ะ เป็นการเล่าเรื่องชุมชนในย่านบางลำพูเนี่ยให้กับนักท่องเที่ยวที่อยู่ภายนอกชุมชน หรือว่าไม่เคยมาบางลำพูอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะไปเราก็จะมีหน้าที่ในการเหมือนแบบบอกเล่าเรื่องราวว่าในชุมชนบางลำพูหรือว่าในชุมชนย่านเนี้ยค่ะ มีอ่ามีความเป็นมายังไงและมีวิถีชีวิตของชาวชุมชนยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าที่บอกว่าไกด์เด็กเนี่ยเด็กสุดในกลุ่มของเราอายุเท่าไหร่ครับ
เด็กสุดในกลุ่มก็ประมาณห้าหกขวบค่ะ
ห้าหกขวบโตสุดก็จะเป็นรุ่นเรา
ใช่โตสุดก็จะเป็นรุ่นพวกหนูก็จะแบบว่ามัธยมอ่าแล้วก็ปีปีหนึ่งปีสองนะคะมหาลัยจนวัยทำงาน
ครับ เป็นเด็กในละแวกนี้
ใช่ค่ะ ก็เด็กทุกคนที่ทำงานนะคะ บ้านจะอยู่ในชุมชนบางลำพูทุกคนเลย
อืมจุดเด่นๆที่พาไปในละแวกนี้ครับ
ก็จะมีที่ใกล้เคียงกับทางพิพิธบางลำพูค่ะ หรือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะก็จะเป็นมัสยิดจักรพงษ์ชุมชนเขตนิวาสตลอดไก่แจ้ชุมชนวัดสังเวชวิทยารามค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีชุมชนอื่นๆอีกทั้งหมดเจ็ดชุมชนค่ะ
ครับผม ครับแล้วได้ข่าวว่าในงานวันนี้มีกิจกรรมร่วมกับทางมัสยิดด้วยเป็นกิจกรรมอะไรครับ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่พิเศษค่ะ คือเป็นการเดินทัวร์ในมัสยิดจักรพงษ์ค่ะซึ่งวันนี้ก็จะเป็น
ครับ
exclusive นิดนึงก็คือจะพาไปที่บ้านทำทองค่ะ
ครับ
หรือว่าบ้านย่าเล็ก แล้วก็
อืม
บ้านย่าเล็กเนี่ยก็จะเป็นบ้านที่ทำทองมาตั้งแต่สมัยก่อน ซึ่งแบบมีการทำทองทำแหวนรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะพาไปดูบ้านไทยหลายๆหลังเลยที่วันนี้ได้พาเข้าชมค่ะซึ่ง
ครับได้ยินมาว่ารายได้ทั้งหมดมอบให้กับ
ก็จะให้มัสยิดค่ะ
มัสยิดด้วย
แล้วก็วันนี้ทางไกด์เด็กบางลำพูก็มีของที่ระลึกมา ขายค่ะ ซึ่งรายได้ที่เรานำที่เราได้อะค่ะ ก็จะนำมาสมทบทุนแล้วก็ทำบุญให้กับทางมัสยิดจักรพงษ์ค่ะ
อื มโอเคเรียกว่าเป็นกิจกรรมดีๆแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณน้องเจเจ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ฝากกลุ่มของน้องเจเจนิดนึงครับ
ได้ค่ะ ก็ฝากกดติดตามเพจ Facebook เสน่ห์บางลำพูนะคะ
ครับ
ซึ่งถ้าใครสนใจเดินลงชุมชนนะคะ นอกจากวันนี้มีทริปพิเศษแล้วนะคะแต่ว่า
ครับผม
ในครั้งหน้าเนี่ยเราจะมีทริปอะไรนะคะ ก็สามารถกดติดตามได้ค่ะ ซึ่งอยากจะบอกว่าชุมชนบางลำพูมีทริปให้เดินมากมาย แล้วก็มีของน่าสนใจมากมายเลยค่ะ
โอเค ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเจอร่วมงานหน่อยบานัส
บอกว่า คำว่าตรอกเนี่ยนะครับ
เชิญร่วมงาน มัสยิดจักรพงษ์นะครับ
ตอนนี้ก็เหลือ
ครับ
สิบสี่ปี
ตรอกสุเหร่า
เพิ่งจะจัดครั้งแรกในรอบ สิบสี่
ตรอกไก่แจ้ตรอกหญิงนิวาสนะครับคำคำนี้เกือบจะหายไปจากประเทศไทย
ปีนะมัสยิดแรกในกรุงรัตนโกสินทร์ใจกลางเมืองเขตพระนครเจอกัน
ครับ
แล้วครับ
ทุกคน
เพราะว่าคำว่าตรอกเนี่ย
เจอกันครับ
เดี๋ยวมาฟังกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง